สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวการ์ด อิโว เจ วัน นะครับผมการ์ดนี้ผมก็โดนไปหลายเพชรเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าผมโดนเท่าไหร่ก็ไปดูในคลิปที่ผมตามหาแล้วกันนะครับไปเราไปดูความสามารถของน้องกันนะครับ ความสามารถที่หนึ่งนะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะ หรือฉันก่อสร้างนะก็จะมีโอกาสนะครับ หกสิบสี่ เปอร์ใช้เอฟเฟกต์ทะเลแห่งดวงจันทร์ถ้าอัพเต็ม สามสิบ เนี่ยจะ หกสิบห้า เปอร์นะอ่าเมื่อฉันนะครับหรือฝ่ายตรงข้ามทอยเต๋า double เนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ แปดสิบ เปอร์ชาร์จพลังงานนะ เมื่อชาร์จพลังงานครบ สี่ ครั้งนะก็จะยิงนะครับ แสงจันทร์ลงทะเลแห่งดวงจันทร์นะครับ อ่าทะเลแห่งดวงจันทร์เนี่ยถ้ามีเมืองของฝ่ายตรงข้ามนะก็จะยึดเมืองของฝ่ายตรงข้ามมาเป็นของเรานะครับ ถ้าตรงนั้นเป็นแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้าม ก็จะนะครับทาสีแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามมาเป็นของเรานะครับสอง turn นะครับอ่ายังไม่หมดนะ เมื่อตกพื้นที่อ่าทะเลแห่งดวงจันทร์นะก็จะมีโอกาสนะครับ ห้าสิบ เปอร์ recharge นะ ไม่ว่าจะนอก turn หรือใน turn มันก็มีโอกาสที่จะ recharge นะครับผม มาตอนที่ความสามารถที่สองนะครับป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย หกสิบ เปอร์นะ ใช้ได้ สาม ครั้งนะครับเมื่อก่อสร้างเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ สี่สิบห้า เปอร์เลือกย้ายไปในแถวนะยังไม่หมดนะ ป้องกันนะครับ โดนก๊อปปี้ของฝ่ายตรงข้ามผุด สามสิบห้า เปอร์นะ เซตที่ผมจะเล่นก็มีนะครับ แพ็กสวิต double wing นะ หมวกอาร์คชิล ปืนหมัดราชาที่ถูกเนรเทศและก็โดนบอดี้การ์ดหุ่นไล่กานะครับผมส่วน buff นะครับ buff มันมันเป็นความสามารถของจีนี้เนี่ยผมก็เลยยังไม่อัพนะ ผมจะเล่นแบบว่า ไม่มี buff สมมุติว่าถ้ามันหมด buff เราจะเล่นอย่างนี้ได้ไหมนะ เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับว่ามันเป็นยังไงนะเซตนี้ มา เจอกับ เจวันนะครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
เขานี่เป็นตัวตำนานนะครับ ว้าว
เกมเศรษฐี
มาเต็มสูบเลยนะ อย่างเอาเลยนะครับ ใส่หมวกอาร์คชิวใส่แพ็คอ่า double wing ป้ายพื้นที่ต้องห้ามเนี่ยผมไม่มีนะ ป้ายเนี่ยผมไม่ได้ทำเดี๋ยวรอในหลังแล้วกันอ่าไพ่ทะโลหมีน่ารักนะครับ มาเราทอยก่อนนะ เบิ้ลนะครับ ชาร์จไหมเนี่ย ชาร์จนะครับ ชาร์จ แปดสิบเปอร์ชาร์จนะครับ ชาร์จ ฟับอืม อ่า ทะเลมาไหมเอฟเฟกต์ทะเลมาไหมมับทะเลมานะครับ เดี๋ยวเราจะเบิ้ลอีกนะ เบิ้ลได้ไหมเบิ้ลได้นะครับ ชาร์จไหม ชาร์จนะครับ ชาร์จ เออ ฟับมา อ่าทะเลมาไหมเนี่ย ถ้าทะเลมามีโอกาสจบนะครับ ฟับอ่าทะเลมานะครับ เดี๋ยวเราจะทอยเบิ้ลนะ ต้องทอยเบิ้ลนะ เบิ้ลนะครับ เบิ้ลเบิ้ลไหม โอ้โถไม่เบิ้ลนะทุกคนเตียไตอ่ะ ฟับ ทะเลติดดีอยู่นะ หกสิบสี่เปอร์นะครับ ทำลายหมี <laughs> โอ้ย ปั๊บทำลายนะทำลายเมืองก็ด้วย อืม ไปแถวไหมเนี่ยไม่ไปนะ เบิ้ลไปอีกทีนึงโอ้โห ยิงนะครับยิง อ่ายิงแสงแห่งดวงจันทร์นะ ยังไงเนี่ย ยังไง ไปที่ไหนก็ได้ไหมอ้าวลงคุกนะอ้าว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  ถอยสิบสองไปทีนึงอ้าวอ้าวอ้าวไม่ตัดเมืองเราเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดนนะครับเดี๋ยวก็โดนอืม ไปแถวไหมไปแถวนะครับไปแถวว้า เออเราจะทำไงดีเนี่ย เฮ้ย ยิงนะครับยิงอ่ายิงแสงจันทร์นะเดี๋ยวนะเขาเอาอะไรมาเนี่ย เออ เอากันวิกมาปะ อ๋อเขาเอาทำลายเมืองมาอย่างนั้นเดี๋ยวเราจบวิกดีกว่า เบิร์นไว้ลูกเบิร์นไว้ ยังไงจะเตะเลยนะครับไฟแลบไปแล้วเออ ปั๊บ อ่าไปแถวนะเดี๋ยวเราจะอ่า เราจะเบิ้ลสองนะถ้าเบิ้ลสองได้ก็คือจบนะครับเบิ้ลสองได้ไหม เบิ้ลสองได้หรือเปล่า เบิ้ลสี่เฉย ขึ้นย้ายสิอ้าวเรียบร้อยเลยนะครับเฮ้ยตบตำนานด้วยทุกคน recharge นะครับ recharge โอ้โห recharge โชว์ก่อนจาก มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้
เจวันนะครับ
ได้เล่นเป็นคนที่
คือตอนที่ผมมารีวิวเนี่ย <laughs> เจอบ่อยมากๆเลยนะเนี่ย เจวันนะครับโอ้โหใครๆก็ทำกันนะ ไอ้ยะ อ่าเขาใส่หมวกอาร์คชิลมานะ ขอนของราชาที่ถูกเนเทศอ่าแพ็คสวิตอ่า double wing แล้วก็บอททาสีไม่ขายนะว้าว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 แจ๋วเลยเนี่ย เซตนี้ก็แจ๋วนะ เออใช้ได้เลยเนี่ย โอ้โห
การได้มา
ใจเย็นๆเพื่อน ยังไงเนี่ย เบิ้ลนะครับเบิ้ล
สิบสอง
ชาร์จสามครั้งแล้วลงคุกนะ เล่นการ์ดนี้ต้องมีออกเกาะนะครับ เบิ้ลสิบสองไปทีนึงชาร์จไหมเนี่ยชาร์จนะครับชาร์จ เอ้ยอ่าสองอ่าสองสีนะ สอง triple นะครับถ้าเกิดอีก triple หนึ่งก็จะเป็นอ่าจะเป็นสามเนาะ <laughs> จะเป็นสาม เราอ่า
สิบสอง
ชาร์จไปก่อนชาร์จไปก่อนฟับเออ ถ้านะครับถ้า ถ้าก่อสร้างนะครับถ้าก่อสร้างแล้วอ่าแผ่นสีติดแล้วขยับนะ <laughs> มันไม่ขยับไปในแถวนะครับ เออมีการทาสีไหมเนี่ยไม่มีนะเออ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 เบิ้ลได้ไหม เบิ้ลได้อยู่นะ
สี่
ยิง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 เออยึดนะครับยึดเมืองของฝ่ายตรงข้ามนะเออไปแถวไหมเนี่ยปั๊บไปในแถวนะ เออ ฟับอืมเดี๋ยวเราจะเบิ้ลอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปไหนกันได้นะอ่าเบิ้ลอีกครั้งหนึ่งได้ไหมเนี่ย เบิ้ลลูก โธ่ไปถอยตกแลนด์มาร์คเขาเตะไปทีหนึ่งโอ้โหเสียดายนะเสียดายมากๆที่ผมทอยไม่เบิ้ลนะ
ใช้การป้องกัน ไม่นะ
อืม ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร <laughs>
เจ๋งอะ
การ์ดบินเลย อดทอยเบิ้ลดีแท้
ขโมยสำเร็จ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย recharge นะครับ recharge เออ อ่าเขาชาร์จนะครับเขาชาร์จพลังงานสามครั้งเอ้ย ยังไงอ้าวไม่ไปตัดเมืองเราเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะ ไปแถวนะครับไปแถว เอ่อ
ตาฉันแล้ว
อ่ากันวิกออกนะครับกันวิกออกผมต้องทอยให้เบิ้ลนะ ผมต้องทอยให้เบิ้ลเอ้ยไม่ต้องทอยเบิ้ลก็ได้เนี่ยทอยสิบก็ได้เนี่ยเอ้ย เบิ้ลไหมเนี่ยไม่เบิ้ลนะแต่ก็ แต่ก็แต่ก็จบได้นะครับว้าว <laughs> เดี๋ยวนะอีโวก็โหดได้เหรอ recharge โชว์ไปทีนึงเออ
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เจอตำนานอีกแล้วคนเดิมปะเนี่ย
ว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้
ได้ถอยก่อนนะอยากโชว์จบ one turn จัง <laughs> ยังทำไม่ได้เลยจบ one turn เนี่ย
เกม
อืม คือจะจบ one turn เนี่ยมันต้อง perfect นะ เราทอยปั๊บเนี่ยมันต้องชาร์จนะครับชาร์จเสร็จแล้วก็สร้างเอฟเฟกต์เนาะ อ่าเอฟเฟกต์มาไหมเอฟเฟกต์ทะเลดวงจันทร์นะมาแล้วนะครับมาแล้วเออเบิ้ลได้ไหมเบิ้ลได้นะชาร์จไหม
สอง
ชาร์จได้อ่า step สองมาแล้วนะครับ step สองมาแล้ว อ่า มาไหมเอฟเฟกต์ทะเลเนี่ย ทะเลมาไหมทะเลไม่มา ทะเลไม่มาก็เพราะทะเลไม่มีเออ อ่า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 เบิ้ลไปก่อนเบิ้ลไหมเนี่ย ไม่เบิ้ลอีก ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฟับไปแถวนะเออเขาใส่หุ่นเลกามาด้วยโอ้โห อย่าเสี่ยงเลยดีกว่าอยู่แถวนี้ดีกว่าฟับเออชาร์จไปทีนึงเออ โอเคโอเค อ่าเบิ้ลสิบไปนะเอ๊ะทำไมผม ไม่ลงแท่นแล้วกลับเมืองเพื่อให้หมวก มันชาร์จโล่เออ
การได้มา
เอาแล้วเอาแล้ว ยังไงเนี่ย เอ้าทอยไม่เบิ้ลเหมือนกันนะทอยไม่เบิ้ลเหมือนกันนะครับทอยไม่เบิ้ลเหมือนกันเออตอนนี้ผมชาร์จไปกี่ครั้งแล้ว <laughs> สามนะครับแข่งกันชาร์จแข่งกันชาร์จ เอ้ยเอาอะไรมาเนี่ยเขามีการวิ่งหนึ่งครั้งเช่นกันนะครับเอาแล้วเอาแล้ว อ้าวไม่มีอะไรไม่มีอะไรเอออ้าวเป็นงั้นแหละ อืม งานจะเข้าแล้วตานี้น่าจะเล่นยากหน่อยนะเราเบิ้ลไหม โธ่ไม่เบิ้ลเลยน้อง สาบไปทีหนึ่งโอ้ยยังดีที่สาบนะเว้ยทอยไม่เบิ้ลน่ะ สร้างเอฟเฟกต์นะครับสร้างเอฟเฟกต์ทะเลอ่าแห่ง ดวงจันทร์นะ ไม่เบิ้ลนะครับไม่เบิ้ลเฮ้ยเขาไม่กันนี่เหรอเขาไม่กัน debuff อ่ะ เขาไม่กัน debuff นะเจ็ดสิบเปอร์ เอาแล้วเอาแล้วโอกาสเรามาแล้ว เราต้องทอยสาบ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 เออ เอ้ยยังไง เบิ้ลไหมเอาเบิ้ลอยู่สาบลูกสาบ สาบไปก่อนโอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยฉาบไม่ไปแถวนะเออ ทำไงดีนะ ถ้าเราเบิ้ลสอง เดี๋ยวนะถ้าเราเบิ้ลสองเราจะจบได้ เบิ้ลสองไหมเบิ้ลสองนะครับ เบิ้ลสองเผื่อมันไปแถวไง เผื่อมันขยับไปในแถวสี่สิบห้าเปอร์ยังไงไปแถวไหมเนี่ยโอ้ไม่ไปนะไม่ไปเดี๋ยวเราเบิ้ลอีกทีก็ได้ เบิ้ลไหมเบิ้ลนะครับโอ้โห เก็บตัวตำนานแล้วทุกคน มามับ ใช้
การป้องกัน ไม่นะ
โอ้ยไม่ต้องเติมตังค์แล้วเล่นแค่เนี่ย เล่นแค่อีโวก็พอแล้วเนี่ย
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เจอกับ ผู้พิพากษา อนุบิสนะครับว้าว ยอดนักสาบทั้งเปิดโอลิมปิก <laughs> โอ้ยอย่างเอาเลยเดี๋ยวถอยก่อนคนแรกนะ อ่า
สู่ไลน์เกมเศรษ
จะทำให้จบวันเธอนี้ได้อะจะทำสำเร็จหรือเปล่า ปั๊บ อ่ากดไม่ติด <laughs> เออ ชาร์จไหม ไม่ชาร์จอ้าวไม่ชาร์จนี่ก็คือไม่จบแล้วนะครับไม่จบ one turn แล้ว เอ้ย ฟับฟับเออเอฟเฟกมานะเอฟเฟกมานะ เอฟเฟกทะเลแห่งดวงจันทร์มานะเบิร์นนะครับชาร์จไหมชาร์จโอ้โหเพิ่งชาร์จนะแปดสิบเปอร์ ยังไง ฟับโอ้โหมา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  เออ <laughs> เราสร้างเอฟเฟกต์ไว้ก่อนเออแล้วเราก็เบิ้ลอีกทีนึงเบิ้ลได้ไหม ออกสิบเอ็ดชาร์จเอาไม่ชาร์จถ้าไม่เบิ้ลไม่ชาร์จนะเออ เฮ้ย ทำไมผมไม่กลับเมืองแทนที่จะกลับเมืองถ้ากลับเมืองเนี่ยมีโอกาสที่จะชาร์จคุ้มกัน เออ ยังดีนะยังดีที่ก็ทอยสิบสองไม่ได้นะเอาชาร์จแล้วนะชาร์จแล้วชาร์จแล้ว แปนไม่โดดนะอนุบิส ถอยสิบสองไปกันไหม debuff อ่ะ อะโจเชอ้าวหุ่นเลกาเขาไม่สาบนะผมก็เลยไม่เสีย ยังไง ถอยก้าวไปข้างหน้าเอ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 าชาร์จไปอีกครั้งนะเนี่ย ชาร์จไปอีกครั้งแล้วนะ
ไม่มา
เออดูได้ไหมเนี่ยอ๋อชาร์จไปสามครั้งแล้วถ้าเบิ้ลอีกทีหนึ่งเรียบร้อยนะครับ
ชิโย
ยังไงนะ เดี๋ยวเราจะถอยกลับหลังเบิ้ลลูกเบิ้ล ขอแค่เบิ้ลเอออย่างนั้นแหละชาร์จเรียบร้อยโอ้โหทุกคนหาเลยหาเลยการ์ดเนี่ยเป็นการ์ดสายวิ่งที่เก่งพอสมควรเลยเออ แถม <coughs> เล่นแค่ตัวเอโวก็ใช้ได้เนี่ยนะแล้วก็ไปทำจี้ให้มัน ไปทำหมวกนะครับหมวกไทเทเนียมโจมตีอ่าแพ็คสวิต double wing นะอ่าส่วนจี้สองจี้เนี่ยก็แล้วแต่ครับใส่อะไรไปก็ได้นะอ่ะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย